ผมขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านโปรดใช้ดุลยพินิจและวิจารณญาณนะครับ เศษขยะในแผ่นดินไทย ที่คนไทยบางกลุ่มเป็นผู้สร้างมันขึ้นมา สิ่งที่คนไทยจะต้องรู้ในปี 2557 เจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารไทยในตอนนั้นได้ระดมกำลังไล่ล่าแรงงานชาวเขมรที่เข้าเมืองไทยแบบผิดกฎหมาย โดยล็อตแรกเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมแรงงานเขมรเถื่อนได้มากกว่า 150,000 คนเลยทีเดียว และผลักดันส่งกลับประเทศเขมรในทันที และเตรียมที่จะผลักดันแรงงานเขมรเถื่อนอีกหลายแสนคนออกนอกประเทศไทยในล็อตที่สอง ในตอนนั้นรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของเขมรได้ออกมาตำหนิรัฐบาลไทยที่ส่งแรงงานเขมรเถื่อนจำนวนมากกลับประเทศเขมรในพื้นที่ชายแดนติดกัน ในตอนนั้นมีแรงงานเขมรเกิดอุบัติเหตุแล้วตายไป8คนบาดเจ็บอีก10คน จากที่เจ้าหน้าที่ของไทยได้นำแรงงานเถื่อนเหล่านี้ขึ้นรถเพื่อที่จะส่งกลับแล้วข้ามไปฝั่งชายแดนเขมร รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของเขมรได้ออกมาเรียกร้องให้รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของไทยและกองทัพไทยให้ออกมารับผิดชอบต่อการสูญเสียชีวิตของแรงงานเถื่อนพวกนี้ ตอนนี้เขมรเรียกร้องอะไรก็ได้หมดทุกอย่างจากผู้นำไทยในยุคนั้น จนทำให้เจ้าหน้าที่ของไทยเกิดความเบื่อหน่ายที่จะทำงานรับใช้แนวคิดของรัฐบาลในยุคนั้นเพราะมีคำสั่งให้ยุติการกวาดล้างชาวเขมรที่เป็นแรงงานเถื่อนที่หลบหนีเข้าในประเทศไทย แถมห้ามส่งแรงงานเถื่อนจำนวนมากที่เตรียมจะผลักดันออกนอกประเทศไปอีกหลายแสนคน นี่มันคือความอัปยศของรัฐบาลไทยในยุคนั้น แรงงานเขมรที่เข้ามาอย่างถูกต้องตามกฎหมายในปีพ.ศ. 2557 มีเพียงแค่ 80,000 คนเท่านั้น แต่ปัจจุบันพบว่ามีแรงงานเถื่อนชาวเขมรในประเทศไทยซึ่งมากกว่า 900,000 คนเลยทีเดียว หลังจากการปฏิวัติรัฐประหารของทหารเราก็ได้นายกรัฐมนตรีที่มาจากการปฏิวัติรัฐประหารขึ้นมาปกครองประเทศยาวนานถึง8ปี แต่ก็ไม่ได้จริงจังอะไรกับเรื่องแรงงานเถื่อนเท่าไหร่ ชาวเขมรก็เลยได้ใจและนับจากปีพ.ศ. 2557 จนมาถึงปัจจุบัน ก็ปาเข้าไปถึง9ปีเต็มๆที่ทำให้แรงงานเถื่อนชาวเขมรได้พากันออกลูกหลานจนเต็มบ้านเต็มเมืองประเทศไทยไปหมดโดยเฉพาะเด็กๆที่คลอดออกมาจากแรงงานเถื่อนชาวเขมรพวกนี้ พบว่าภายใน9ปีมานี้ มีเด็กชาวเขมรที่เกิดในไทยสูงถึงกว่า 1,200,000 คนเลยทีเดียว และลูกๆของคนพวกนี้ก็ยังเป็นภาระหนักต่องบประมาณแผ่นดินของประเทศไทยทั้งในด้านการศึกษาด้านสาธารณสุขและสุขภาพของเด็กๆเหล่านี้ด้วย สรุปก็คือ คนไทยจะต้องเสียภาษีเพื่อเลี้ยงดูบุตรหลานของแรงงานเขมรเถื่อนเป็นจำนวนมากมาถึง 9 ปีเต็มๆ พวกเขมรเถื่อนเหล่านี้ได้เกิดขึ้นในประเทศไทย ก็เปรียบเสมือนเป็นขยะสังคมในแผ่นดินของไทย ที่เกิดจากผลไม้พิษที่มีพ่อแม่ญาติพี่น้องเป็นแรงงานเถื่อนชาวเขมร และหลบหนีเข้าออกประเทศไทยได้อย่างง่ายดาย แล้วหอบเงินของไทยกลับบ้าน เพื่อไปสร้างฐานะให้ตนเองสุขสบายขึ้น แต่ลับหลังนั้นก็คอยเสี้ยมให้ญาติพี่น้องของตนเองเกลียดชังคนไทย และก็ยังขี้คุยว่า เจ้าหน้าที่ไทยทุกคนนั้นล้วนแต่เกรงกลัวต่อฮุนเซนผู้นำของพวกเขา จึงไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนในประเทศไทยที่กล้าจะมาแตะต้องแรงงานเถื่อนชาวเขมรได้ แค่นี้ยังไม่พอ ภาพที่เห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในปัจจุบัน ว่าเขมรนั้นไม่เคยเกรงกลัวต่อประเทศไทยเลยก็คือ อุปทูตของเขมรก็ได้ออกคำสั่งให้ไทย เปิดให้มีโรงเรียนสอนภาษาเขมร ให้เด็กๆ ลูกหลานแรงงานเถื่อนของพวกเขมรด้วย ที่มีอยู่ในประเทศไทยเป็นจำนวนมากถึง1,200,000 คน แถมยังออกคำสั่งห้ามผลักดันแรงงานเถื่อนชาวเขมรที่เป็นพ่อแม่ของเด็กๆพวกนี้กลับประเทศเขมรโดยเด็ดขาด เขมรไม่เกรงใจประเทศไทย และคนไทยทั้งประเทศก็ต้องทนทุกข์ เพราะต้องเสียเงินภาษีมาเลี้ยงดูแรงงานเขมรเถื่อนพวกนี้ไปตลอดชีวิต แถมไทยนั้นก็ต้องกู้หนี้ยืมสินจากต่างประเทศ ให้คนไทยและลูกหลานไทยทั้งชาติ แต่ลูกหลานพวกเขมรเถื่อนพวกนี้ที่อยู่ในประเทศไทย ก็ต้องถูกเลี้ยงดูไปด้วยอีกตลอดชาติ
รบกวนเพื่อนๆใน TikTok เข้ามาหน้าช่อง เสกสิทธิ์แล้วอย่าลืม กดติดตามช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับข้อมูลข่าวสารและคลิปใหม่ๆ หากช่อง TikTok นี้โดนปิด หรือมีปัญหาเราจะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ๆ ในช่องทาง YouTube ชีวิตนอกกรอบใช้ชีวิตลั่นทุ่ง ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจและกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดหัวใจ